เฮ้ยทำไมมืดจังเลย อือ นี่เองไม่คิดจะเปิดไฟเลยหรือไงวะ ว่าไง มาไวมากเลยกว่าที่คิดนะเนี่ย ดีเหลือเกินนะนายเนี่ย อย่างแรกที่ฉันต้องถามนายนะ นายเรียกฉันมาทำไม ถ้าจะคุยธุระก็คุยธุระให้มันจบนะ ขอแบบไวๆด้วย ฉันมีนัดที่ต้องไป รู้แล้วนะรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะรีบพูดให้มันจบเร็วๆแล้วกันนะ อย่างแรกเลย นาย อีกไม่กี่วันก็ต้องไปสู้กับหมอนั่นแล้ว ก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะ ข้อสำคัญเลย ข้อสำคัญเหรอ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องบอกนะ ช่วยบอกให้ฟังที เอาน่าไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะรีบพูดให้จบเอง ก็นายก็น่าจะรู้ดีนะ ครั้งล่าสุดเราก็สู้กับลูกน้องของหมอนั่นไปน่ะ เห็นไหมพลังมันแข็งแกร่งขนาดเราทั้งสองคนต้องช่วยกันน่ะ แล้วหัวหน้ามันจะขนาดไหนนายไม่คิดบ้างเหรอ จริงด้วยสิ ฉันไม่เคยคิดเรื่องของหมอนั่นมาก่อนเลย เพราะมันไม่สำคัญก็เลยไม่คิดน่ะ แต่ว่าลูกน้องมันถ้าเก่งขนาดนั้นนะเราจะสู้ยังไงกันล่ะ ก็จริงสิ แต่นั่นปัญหาของนายไม่ใช่ปัญหาของฉันนี่นะ เพราะยังไงตอนที่นายสู้กับหมอนั่นฉันคงมีนัดแหละนะ หวังว่านายจะสู้กับมันได้นะ ฉันบอกแค่นี้แหละ ไอ้หมอนี่ เรียกคนอื่นออกมาข้างนอก แล้วก็ยังมาพูดปากดีอีก แทนที่จะมาบอกเรื่องสำคัญให้ฉันกลับมาดูถูกฉันอย่างนั้นเลย เฮ้ยนายนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆ ไอ้สมันสมองปะทองเอ้ย เจ็บจี๊ดเลย แต่ก็เป็นความจริงอะนะ แต่ว่า นายคงแสดงปาฏิหาริย์ให้ฉันเห็นได้ละมั้ง ยังไงก็ตาม นายน่าจะสู้กับมันได้อยู่ ฉันหวังว่านะ แต่ว่าขอให้ระวังด้วยแล้วกัน หมอนั่นน่ะ ชอบเล่นจุดอ่อนของคนมากเลยนะ ตามที่คนหลายคนน่ะ สู้กับมัน อย่างน้อยก็ให้ระวังเรื่องนี้ไว้แล้วกันนะ ฉันมีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละ ส่วนนายน่ะ ก็ไปตามนัดที่นายมีเถอะนะ เดี๋ยวมันจะสายเอา เป็นคนตรง เป็นคนไม่ตรงต่อเวลามันไม่ดีนะ คนที่เรียกฉันมาคือแกไม่ใช่หรือไงกัน ไอ้เวรเอ้ย